อย่างแรกนะครับผมจะ stream เต็มตัวนะครับผมตอนนั้นเราหยุดหายใจเราสะดุ้งตื่นตอนคืนบ่อยมาก โอเค สวัสดีครับ ผมจารย์เบสนะครับ อยากจะบอกว่า Happy New Year นะครับ อาจจะ Happy New Year ช้าไปหน่อยนะ แต่ว่าก็ Happy New Year นะครับ ขอให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยให้เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะครับ วันนี้เรามาถ่ายคลิปทำไมวะ อ๋อ อัปเดตชีวิตและแผนทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของผมนะครับ ผมคิดว่าช่อง YouTube เนี่ย ปรับกันอีกแล้ว กูเนี่ย ปรับช่องกูเนี่ยนะอินดี้เหรอจะปรับอะไรก็ปรับ ปรับไปเรื่อยๆใช่ มันต้องปรับนะฮะเพื่อความอยู่รอดนะครับผม YouTube เนี่ยนะครับผมจะเปลี่ยนชื่อไปอีกรอบนะครับ เอาชื่อ BestBlox กลับมานะครับ ชื่อช่องก็เลยเป็นชื่อว่า BestBlox จานเบสนะครับ มันมีเหตุผลว่าทำไมต้องใส่ BestBlox กลับมานะครับผม เพราะว่าหนึ่งคือคน search หาช่องผมไม่เจอ ผมตัดคอ BestBlox ออกนะไม่หาไม่เจอกัน แล้วก็น้องมาทักว่าพี่ไม่ได้อัพคลิปเลยเหรอ ซึ่งกูก็อัพก็ยังไม่เห็นเหมือนเดิมครับ ก็ไม่เข้าใจว่า YouTube ยังจะลงโทษกูอีกหรือเปล่าว่าเอ๊ะคลิปมันออกแล้วแต่มันไม่ noti นะอะไรอย่างเงี้ย กลับมาใช้ชื่อ BestBlox แต่ว่าท้ายว่าจานเบสไว้ดีกว่า ผมมองว่าชื่อนี้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแล้วก็ก็เรียกไปอย่างนั้นแหละกลับเข้าเรื่องกันดีกว่าทำไมผมต้องย้ายมาเชียงใหม่นะครับ ซึ่งชีวิตกรุงเทพมันก็น่าจะโอเคแล้วแต่ทำไมต้องย้ายมาที่เชียงใหม่เลยย้ายมาเชียงใหม่ประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าประจำหลักๆ อยู่ที่นี่หรอกก็คือผมจะอยู่ สอง ที่ก็คือ หนึ่ง เชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพ ส่วนใหญ่ที่ผมจะไปอยู่กรุงเทพเนี่ยเพราะว่าไปทำงานคือก็จะมีงานหลักของผมงานหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้ออกสื่อหรืออะไรมากคือทำทำของมันอยู่แล้วทีเนี้ยทำ YouTube เป็นงานอดิเรกแล้วก็ปีนี้ก็น่าจะ stream ด้วยนะครับผมก็ stream ใน Facebook นะครับ Facebook BestBlox นะครับผมก็ไปติดตามกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องของ stream แล้วมันมีเหตุผลหลักๆเลยครับว่าทำไมผมถึงย้ายมา นั่นก็คือเรื่องสุขภาพนะครับผมเห็นมีอย่างว่าไม่ค่อยได้ดูแลออกกำลังกายดูแลสุขภาพอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ใช้ชีวิตแบบค่อนข้างที่จะฟรีสไตล์ครับในสมัยที่เรียนเนี่ยก็ชีวิตฟรีสไตล์เต็มเหนียวมากกินดื่มเที่ยวสู่แบบจัดเต็มฝุดๆผมแล้วก็ปล่อยตัวปล่อยแผลแบบอ้วนหนักหนาสาหัสมาก จนเธอเกิดเหตุการณ์เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วที่ว่าเออตอนนั้นเราหยุดหายใจเราสะดุ้งตื่นตอนคืนบ่อยมากแบบอึดอัดอะนอนไม่อิ่ม นอนไม่เต็มอิ่มตื่นมาง่วง หลังจากนั้นเราก็ย้ายมาที่เชียงใหม่แล้วก็เลยออกกำลังกายใช่ไหมทีเนี้ยเราคิดว่าเราเป็นภูมิแพ้อากาศจมูกตันหรืออะไรเงี้ยตลอดก็ยังเป็นอยู่บ้างแต่ก็เบาลงแล้วนะครับเป็นคนที่อยู่กรุงเทพมาหลายสิบปีใช่ไหมพอย้ายมาเชียงใหม่ปุ๊บก็สิ่งแรกก็คือแม่ง culture shock เว้ยคือ ทุกอย่างแม่งดูช้าไปหมดเลย อะไรอะไรก็ช้า แต่ไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะคือคือ culture ของคนที่นี่คือเขาจะตาตอนยอนก็คือช้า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 ไอเราก็อยู่กรุงเทพมาสิบกว่าปีใช่ไหมเราเป็นคนที่เร็วมากต้องฉับไวต้องเป๊ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพออยู่นี้แบบปรับตัวไม่ทันสักอยู่ใน แต่ว่าที่อากาศมันดีขึ้นนะอยากสัมผัสกับธรรมชาติบ้างนะเพราะว่าเราอยู่ในเมืองป่าคอนกรีตมาสิบกว่าปีแล้วรู้สึกว่าเออทำไมทำไมเราเราไม่ย้ายไปทางที่อื่นว่าเออที่เชียงใหม่ก็ดีนะเพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นจังหวัดที่รู้สึกว่ามากี่ครั้งก็ประทับใจแล้วก็ชอบชอบที่ว่าก็คือหนึ่งอากาศหน้าหนาวอย่างตอนนี้ที่อัดอยู่เนี่ยคืออากาศมันโคตรดีไม่ต้องเปิดแอร์เลยอะอย่างที่สองคือค่าครองชีพมันถูกกว่าที่กรุงเทพตั้งแต่ว่าที่กรุงเทพเนี่ยแค่ผมออกเดินทางเนี่ยก็ต้องเสียตังค์แล้วอะคือคือไงก็คือเสียไม่ไม่ทางด่วนก็อะไรสักอย่างเนี่ยคือมันเสียอยู่แล้วอะอย่างต่ำคือหนึ่งร้อยบาทแต่อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับคือถ้าคุณมีรถเครื่องรถเครื่องคือรถมอเตอร์ไซค์เป็นศัพท์ที่ที่นี่เขาเรียกกันเขาให้คุณมีรถเครื่องแล้วก็ขับไปที่นั่นปากซอยซื้อของกินแล้วกลับมาเรียบร้อยแล้วก็ใครที่สามคืออาหารมันอร่อยเชียงใหม่เป็นสวรรค์แห่งคนกิน healthy มากๆเลยเพราะว่าหนึ่งของ healthy ถูกมากสองคือผักแม่งอร่อยเกิดมาไม่เคยไม่เคยมีการโปรดปรานการกินผักขนาดนี้มาก่อนคือผักมันต่างจากที่อื่นนะมันกรอบมันหวานแล้วมันอร่อยมากๆเลยครับเออแม่งอาหารแม่งอร่อยจริงๆด้วยแต่ว่าถ้าแบบกินมากเกินไปมันก็อ้วนได้เหมือนกันที่ผมมองเป็นเมืองของคนรักสุขภาพด้วยครับก็จะมีคนปั่นจักรยานคนไปวิ่งคือเชียงใหม่เนี่ยจัดมาราธอนเยอะมากวิ่งเยอะมากแต่ช่วงนี้ช่วงโควิดคือไม่ค่อยได้จัดเลยก็รอวันที่มันโควิดแม่งหายไปปีนี้แหละแม่งหายไปแล้วกูจะกลับไปวิ่งมาราธอนแล้วนะครับผมคิดถึงการวิ่งมาราธอนเหลือเกินถ้าที่ผมเคยคุยกับชาวต่างชาติที่อยู่ในเชียงใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบเชียงใหม่เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นเมืองที่ friendly มากคือคนที่นี่ friendly สุดๆเลยซึ่งผมยังรักกรุงเทพอยู่นะครับผมรักในกรุงเทพที่ว่าคือมันเป็นเมือง active มากๆมันเป็นเมืองที่แบบเอ็งต้องขยันเอ็งต้องตรงต่อเวลาเอ็งต้อง rush คือมันทำให้ผมนั้นทำตัวแบบขยันตลอดเวลาต้อง active ตลอดเวลา energy ในการที่จะขับเคลื่อนในการทำงานแล้วก็พัฒนาตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่คือมันดีไว้ผมยังรัก energy แบบนี้ในของกรุงเทพอยู่ซึ่งในเชียงใหม่เนี่ยหาแบบนี้ยากมากคือต้องเข้าใจว่าคน character เชียงใหม่แต่ตอนย้อนนะครับเหมือนการไปกรุงเทพแต่ละครั้งของผมครับไปดูดซึมพลังแห่งการทำงานแห่งการสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เพื่อนๆผมก็อยู่กรุงเทพส่วนใหญ่ด้วยก็เหมือนไปหาเพื่อนๆไปทำงานก็เหมือนเป็นการเติมเต็มชีวิตของผมอีกครึ่งนึงเหมือนกันคิดว่าเออชีวิตของเราเนี่ย ห้าสิบอยู่ที่กรุงเทพห้าสิบอยู่ที่เชียงใหม่อยากอยู่สองที่เอาง่ายๆนะครับแต่ผมอยู่ที่ใดที่หนึ่งนานมากๆไม่ได้เพราะว่าถ้าอยู่ที่เชียงใหม่มากๆเนี่ยจะเป็นคนขี้เกียจจะขี้เกียจมากจะอยู่แต่ห้องจะอยู่แบบคือผมเป็นเป็นมนุษย์ introvert หนักพอสมควรไม่ค่อยไปไหนอ่ะคืออยู่แต่บ้านถ้าสั่งอาหารมากินไปออกกำลังกายว่าเล่นเล่นแมวอยู่บ้านบ้างนะตอนผมอยู่กรุงเทพเนี่ยผมออกบ้านทุกวันออกบ้านตลอดเวลากลับมาทีก็ดึกแหละก็จะเป็นอีก energy หนึ่งถ้าอยู่กรุงเทพมากเกินไปเนี่ยก็ยอมรับเลยว่าสุขภาพเสียเพราะว่าเงินหมดเร็วมากเพราะว่าบริการเดินทางค่ากินค่าอะไรค่าครองชีพกรุงเทพมันสูงเงินมันหมดเร็วอยู่เชียงใหม่มัน save cost ได้ไงแต่กลับไปว่าเราอยู่สองที่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ save cost หรอกจริงไหมก็เลยคิดว่าเออถ้าเรา balance ชีวิตดีๆ save ได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ทำให้เรามีความสุขได้ผมก็เพียงพอแล้ว นี่นะครับ เป็นแมวเป็นแมวหมู่บ้านนะครับเราเป็นแมวบ้านกูก็แหละมาทุกเช้าทุกเย็นเมื่อหิวนะ มาคลางตอนที่แม่งมันหิวนะฮะนี่ทุกคนเล่าให้ฟังก่อนนะคืออาหารเนี่ยเป็นยี่ห้อห้างยี่ห้อหนึ่งแล้วกันแล้วแม่งคือกูใส่อะเต็มเยอะมากเว้ยเทไว้เยอะมากแล้วแม่งกินไม่หมดแล้วมึงก็เรียกร้องว่ากูไม่คิดอะดิ
เอาวิสกัสมาให้กู
กูไม่พอใจอย่างแรงไม่พอใจหลบตรงนั้นเพิ่งเข้าใจครั้งแรกก็เนี่ยแหละครับว่าอาหารที่แมวไม่แดกเนี่ยมันแย่ขนาดไหน <laughs> ทุกคนเดี๋ยวผมไปซื้อวิดกัสก่อนแล้วกันเป็นแมวที่กินของดีนะฮะ เอาอะไรดีทำไมมันเป็นซองใสวะ แล้วมันกินแต่อันนี้ ยืนรอยืนรอคือด้วยความที่เราก็เสียดายอาหารเก่าแต่มันมันอาหารแมวไม่แดกจริงๆนะฮะเราก็เลยทำการผสมมันนิดนึง ทดลองทดลอง เราผสมมันนิดนึง ทีนี้เราจะเอาอาหารล่อมันไปตรงนี้นะฮะทีนี้เราก็ต้องแอบดูที่บ้านเพราะว่าไอเนี่ยผมตั้งชื่อให้มันว่ามันชื่อระแวงมันระแวงพอสมควรนะฮะช่วงที่เราย้ายมาอยู่แรกๆเนี่ยคือมันโคตรระแวงเลยไม่กล้าเข้าใกล้เราเลยครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยเราให้อาหารมันเนี่ยเริ่มไว้ใจก็เริ่มเข้ามาใกล้มากขึ้นแล้ว
ความหิวทำเธอครอบงำ
มาแล้ว ใช่แต่เราต้องไปหลบอยู่ที่บ้านนะฮะและแอบถ่ายนะ
มันเหมือนรู้ว่าเรามองอยู่อะ
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กินแล้ว บอกแล้วว่ามันกิน มันมองที่ประตูฮะนั่นเลยฮะท่านผู้ชมฮะการแอบดูแมวกินข้าวเป็นผมลุ้นมากกว่าแมวที่แบบขี้อ้อนแล้วก็ยอมเราอย่างเงี้ยมันไม่ท้าทายครับต้องเป็นแมวที่แบบไม่ไว้ใจมาก่อนอย่างเงี้ยระแวงอย่างเงี้ยแล้วก็แบบค่อยๆเข้าหาเราด้วยความไว้เชื่อในไว้ใจอะไรเงี้ยผมว่ามัน work กว่านะอย่ากินอย่างอร่อยอร่อยเลยทีเดียวปกติจะมีแมวขาประจำมานะครับแต่ว่าวันนี้ผมยังไม่เห็นเขามานั่นชื่อสอพอนะฮะสอพอที่ว่าชอบประจบประแจงกูนะพอกูใจดีปุ๊บแม่งควรใส่ได้แผ่มาหลายรอบแล้วนะจานเขียวสำหรับระแวงนะครับจานส้มสำหรับสอพอครับแต่สอพอชอบไปแย่งระแวงกินนะฮะอุ้ยหลบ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 ไปเข็นนี่ นี่อร่อยไหมครับเห็นต้นไม้ที่ขึ้นตรงท่อตรงนั้นไหมนะฮะ คือด้วยความที่ว่าในช่วงก่อนปีใหม่ครับผมทำงานกรุงเทพแบบอยู่เป็นเดือนเลยอะเราไม่ได้กลับมาที่นี่แบบหลายเดือนมากนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือหญ้ามันก็สูงขึ้นอย่างนั้นแหละนะครับตอนแรกคิดว่าจะตัดออกอะไรครับแต่ว่าคิดไปคิดมาดูแล้วเป็นต้นไม้แห่งความโชคดียังไงก็มาให้รู้ผมก็เลยคิดว่าเออกูไม่ต้องตัดต้นนั้นแหละปล่อยไว้อย่างนั้นแหละให้มันเป็นสิริมงคลต่อไปนะครับผม ใกล้หมดแล้วนะน่ะ
หิวมากเหมือนไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ
หิวโซ แค่วันเดียวเนี่ยนะคืออาหารแมวมันหมด
เขากำลังคิดอยู่ว่านางอ่ะนะน่าจะโดนไอ้สพแย่งกินหมดคือเมื่อเช้าเขาได้ยินว่าสพตกกับระแวงด้วยเขามองไปแล้วแบบสพมาก
คนแม่งเซอร์ไพรส์มากนี่นะครับเป็นแมวตัวหนึ่งนะครับว่าชื่อโซนะครับผมตั้งชื่อโซให้เพราะว่าพอหลังจากให้อาหารมาสองสามเดือนเป็นแมวแบบระแวงยิ่งกว่าตัวระแวงอีกนะฮะมันก็จะมากินข้าวบ้านผมบ้างบางเวลานะครับมันเห็นปะวะ หลบ การให้อาหารบ้านนี้คือต้องหลบอะครับไม่งั้นมันจะตกใจอะครับเดี๋ยวสักพักนะครับมันก็จะพาเพื่อนมาอีกสี่ห้าตัวไปว่าบ้านนี้กูรวมไปด้วยแมวแมวมาจากไหนไม่รู้เลยไม่ใช่แมวของกูเนี่ยมันดูดิโอ้โหตั้งเชียวระแวงนะมีการมองมันคืออะไรนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดประตูลองเข้าใกล้มันสิผมว่ามันหนีร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ มองมองมอง ฮัลโหล ไปแล้ว กูว่าแล้วไปแล้ว เอนี่นะครับ
ดูความ
นี่ไงที่ผมบอกเนี่ยชื่อสพนะครับมันจะต่างจากระแวงที่ว่าไอ้สพดูมันมันจะมาถูขาเราอย่างเงี้ยตัวมันจะขาวกว่าสีขาวเยอะกว่านะครับ
ดูดูมันถูอาหารเปียกด้วยดูดูอาหารเปียก
มันถูแม่งถูทุกอย่างสพมานี่ก่อน นี่ เออ หยุดดื้อเว้ยหยุดทำนิสัยเสียเข้าใจไหม เข้าใจไหม นิ่งเลยเดือนนี้เนี่ยผมหมดอาหารแมวไปเป็นพันแล้วฮะผมต้องประหยัดคอร์สบ้างนะฮะแม่งเอ้ย
แม่งดูดิแม่งเป็นความอยากกระเพี้ยนกระหือรือ
เนี่ยมันจะกินแต่อาหารเปียกไอ้เนี่ยนิสัยเสียผสมให้มันกินนะฮะ มันเป็นความฝันผมตั้งแต่สองสามปีที่แล้วคือผมก็ลองทำมาปีสองปีแล้วแต่ว่าคือยังก็ไม่ได้จริงจังอะไรกับมันมากโอกาสมาแล้วเวลาได้แล้วสถานที่พอได้แล้วผมก็เลยจะมาทำ stream เต็มตัวเลยนะครับผมผม live stream ที่ Facebook BestBlox นะครับทุกวันพฤหัสจนถึงวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับผม live stream ถ้าอยากเจอผมแบบบ่อยๆไปอยู่ใน Facebook นะครับแต่ว่า YouTube เนี่ยจะทำเป็นคลิปลงไลฟ์สไตล์เรื่องชีวิตดีกว่าว่าเออตัวเองทำงานยังไงอะไรยังไงไปพบปะเพื่อนเก่ายังไงเจอยูทูบเบอร์อะไรยังไงอย่างนี้ดีกว่านะครับผมและนี่กลับกลายเป็นว่า Facebook ไปทำเป็นงานหลักแล้วก็ YouTube เป็นงานอดิเรกหรอสลับกันไปมาคอมที่ผมซื้อมาเนี่ยมาเพื่อ live stream โดยเฉพาะด้วยเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายอุปกรณ์ที่ผมจะทำ live stream ดีกว่านะครับผมนี่ก็เป็นภาพรวมของห้องผมนะครับที่จัดในการ live stream นะครับผมก็จะมีคอมสองเครื่องนี่นะครับก็จะเป็นเตียงที่ผมจัดนะครับอันนี้อะไรวะ อ๋อสายไมค์ไม่ได้ใช้นี่นะครับก็จะเป็นมุมนอนของผมก็จัดไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับก็จะมี prop มี Nintendo ที่วางแช่แล้วก็ไม่ได้เล่นอะไรแล้วนอกจาก Animal Crossing ซึ่งไม่ได้เล่นมา สามสี่ เดือนแล้วทีนี้ก็มาดูคอมของผมดีกว่านะครับผมก็จะมีคอมสองเครื่องด้วยกันนะครับอันนี้เครื่องนี้นะครับเอาไว้ stream นะครับผมส่วนเครื่องนี้เอาไว้เล่นเกมนะครับสเปคไม่ไม่ไม่จัดหนักเท่าไหร่ครับก็เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับผมส่วนบอร์ดใช้ ไอ ห้า นะครับแรมสิบหกกิกบัสเนี่ยก็ประมาณ สามพันสองร้อย นะครับคีย์บอร์ดกับเมาส์เนี่ยผมชอบ Logitech เพราะว่ามันใช้ทนและใช้ถึกดีนะครับขนาดกล้องยังใช้ Logitech เลยคือเป็นค่อนข้างที่จะเป็นติ่ง Logitech นี่ก็จะเป็นคอมผมนะครับ ปุ๊บปุ๊บ What's your game boy ส่วนตรงนี้ก็เป็น Play สี่นะครับ รอวันที่มันตาย <laughs> รอซื้อ Play ห้านะครับ นี่ก็จะเป็นคอมเอาไว้ stream นะครับผม ก็สเปคไม่ได้จัดหนักอะไรมาก เป็น จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ อยู่เลยอันนี้ดัมเบลไว้ยกสร้างกล้ามเนื้อของเรานะครับผม พยายามจะเก็บสายแล้วทุกคน แต่ว่าการทำ stream นี่เป็นสายอะไรไม่รู้เต็มเยอะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมพยายามเก็บแล้วอะไรแล้ว แต่มันก็ไม่ได้จริงว่ายังมีสายตรงนี้อีกนะ นี่แหละครับก็คือคอมหลักๆของผมนะครับ ก็ติดไฟ แอล อี ดี ไว้ข้างล่างด้วย เย้ เป็นงาน homemade นะฮะ ผมนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าเยอะสักเท่าไหร่ นี่คือเป็นคำพูดเมื่อปีที่แล้วนะครับผมด้วยความที่ว่าเออเราโละเสื้อผ้าออกเป็นทุกปีอะไรเงี้ยเสื้อผ้าเนี่ยเราไม่ใส่ก็ไปบริจาคไปอะไรเงี้ยแต่แบบหลังๆมาคือแบบ ดูนะ เชี่ยคือมันติดอะ คือคือดึงตรงนี้แล้วมันติดเว้ย พอมันติดปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้เหี้ยเสื้อแม่งงอกมาจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดเลย แต่ก็เริ่มใส่สีสีแล้วบ้างนะครับ เพราะว่าผมไปทำแบบทดสอบคือผมไปคือผมไปทำแบบทดสอบมาว่าเนี่ยผมเหมาะกับสีอะไรนะครับผมก็ได้ผลมาว่าคลิปเรื่องของสีเสื้อผ้าที่ใช้เนี่ยผมอธิบายทีหลังแล้วกันนะไม่ไม่มั่นใจกับสีอื่นเนี่ยพอเราวัดแล้วเนี่ยเออมันสว่างขึ้นจริงแล้วมันดีขึ้นจริงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปหาเสื้อสีโทนประมาณนี้นะครับ สุดท้ายแล้วเราจะมาคุยกันเรื่องของว่าเป้าหมายในปีนี้ผมจะทำอะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกนะครับผมจะ stream เต็มตัวนะครับผมเวลาสองทุ่มถึงเที่ยงคืนอย่างที่สองคือก็ทำ YouTube ช่องนี้นะครับแต่มันจะเป็นช่องไลฟ์สไตล์มากขึ้นตามสไตล์ที่ผมถนัดผมเชื่อว่ามันมีใครหลายๆคนมาหลังไมค์ผมว่าเออผมอยากลาออกมาทำเป็นยูทูบเบอร์หรืออยากตัดต่อคลิปอยากเป็นครีเอทีฟอะไรเงี้ยดีไหมครับเหมือนพูดคุยกับแก เป็นเพื่อนกับแกว่าเออแกเป็นไงบ้างวะ แกมีชีวิตเป็นไงบ้างวะ แกเติบโตไงบ้างวะ อาจจะไม่ต้องมีวิวเยอะมาก ไม่ต้องแบบดังมากอะไรมาก แต่ขอหน่อยแบบยังอัพคลิปลงช่องเนี้ย มีใครว่างให้โทรหาไหมคนโทรหาคุณครีเอทีฟคิมดีไหม โทรหาทีละคนเลยถ้าว่างโทรหาเขาเลย สัมภาษณ์เขาฮัลโหล
อ๋ออาจารย์เบส
เอ้ย ว่างคุยไหม
คุยได้
เพิ่งตื่นเหรอ
โอ้ครับอาจารย์เบส
สิริว่างไหมบอมว่างหรือเปล่าจ๊ะ
ว่างว่างสะดวกครับ
จะมีคำถามถามเล็กน้อย
มันเป็นยังไง ว่าไงจ๊ะ
หนมว่างไหมจ๊ะ
มีอะไรจ๊ะ
จะมาถามว่าเป้าหมายในปีนี้ Creative Kim กับทีมงานจะทำอะไรบ้าง
อ่าคอนเทนต์ในปีนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเราอะจะอายุสามสิบแล้ว
ถูกต้อง
ว่ากูก็เลยรู้สึกว่าชีวิตในปีนี้มันคือปีสุดท้ายแล้วที่กูจะได้ใช้ชีวิตที่มีเลขสองหน้ากูก็เลยรู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตปีนี้ให้มันแบบสุดๆไปเลยเท่าที่มันจะทำได้นะถ้าไม่ติดเรื่องโควิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เท่าที่ทำได้ก็เลยจะเน้นไปทางด้านพวกอ่าคอนเทนต์ด้านกิจกรรมกับ
อ่ะ อืม
activity เป็นหลักมันก็จะเน้นไปเรื่องของความเป็นเกมปาร์ตี้ การไปเที่ยวก็จะเป็นแบบว่าไปเที่ยวกันสนุกสนาน happy อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็รวมไปถึงมีการหยิบซีรีส์เก่าๆกลับมาทำด้วย แต่ถ้าเกิดว่ากรณีไปไหนไม่ได้โดนล็อกดาวน์อยู่บ้านหรือคอนเทนต์ก็อาจจะมาในเชิงที่เป็นแบบปาร์ตี้เกมในบ้าน
ก็คิดว่าตอนเนี้ยคือยังไม่ได้ตั้งเป้าว่าทำเป็นงานประจำหรืองานอะไร แต่ตอนเนี้ยทำตั้งใจเป็นที่เอาไว้เก็บ story ฉะนั้นอ่ะเป้าหมายปีเนี้ยก็คือสำหรับโมเมโมเมตั้งเป้าว่าอยากมีแสน sub
อ่า
ภายในปีนี้
เยี่ยม
ของผมอยู่เบื้องหลังอ่ายูทูบเบอร์มาตลอดใช่ไหมผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นผมอยากลองว่าเอ้ยอยากมีคลิปที่เป็นล้านวิวในช่องตัวเองสักครั้งหนึ่งช่องเมนยูก็จะพูดถึงชีวิตของสองคน อารมณ์แบบช่องที่เป็นไม่ใช่สายกินไม่ใช่สายเที่ยวแต่เป็นสายแบบบอกเรื่องราวหลังชีวิตหลังหลังแต่งงานว่าเป็นยังไงเป็นสองคนเนี้ยแต่งงานแล้วจะหลังแต่งงานแล้วจะเป็นยังไงชีวิตหลังแต่งงานมันอีกยาวไงประมาณนี้
ถูกต้อง ทำได้ตลอดชีวิต
คือจริงๆอ่ะเป้าหมายในการทำช่องของผมเลยนะคือจริงๆผมผมไม่ไม่ได้คิดถึงเรื่องยอด sub มากแต่ขอให้แบบว่าทุกคลิปที่ที่ที่ทำออกมามีคนดูอย่างต่ำก็สักแสนวิวเป็นต้นไปอย่างเงี้ยผมถือว่า happy แล้ว
เฮ้ยที่จริงทำได้แล้วนะเออคือต้องบอกก่อนว่าเนี่ยตอนแรกอ่ะกูไม่ค่อยไม่มีเวลาว่างดูช่องมึงเลยแต่หลังๆเมื่อวานกูนั่งดูทุกคลิปเลยเว้ยแล้วรู้สึกแบบเชี่ยมึงช่องมึงมีเสน่ห์มากๆอ่ะแล้วกูดูทุกคลิปเลยเว้ยเออ
เหรอ จริงเหรอ
ใช่ใช่
เอ้ยคุณอวยปะเนี่ย
จริง จริง
ปีนี้เหรอ
อืม
ตั้งเป้าว่าจะผอม
เชี่ยเหมือนพี่คิมเลยไอ้สัตว์
อันนี้อันนี้เราตัดเรื่องแบบรูปร่างทิ้งเลยนะคือจริงๆอย่าเรียกว่าตั้งเป้าว่าผอมต้องเรียกว่าเราตั้งเป้าให้สุขภาพเราดีขึ้นเออเรื่องกินเรื่องออกกำลังกายไม่รู้ว่าแก่แล้วมั้งมันก็เลยเริ่มคิดเรื่องนี้
อืม เฮียมึงแก่เหรอแล้วกูไม่เรียกกูกูไม่เรียกว่าเท่าเหรอไอ้สัตว์
พี่ก่อนหน้านี้เราเราเราใช้ชีวิตกันแบบ fuck off มากเลยนะเว้ยเรื่องเนี้ยถูกป่ะ
จริงจริง
เราแบบเราไม่ได้ใส่ใจเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเออพอเราเริ่มโตแล้วมันก็เริ่มหันมาดูอยากอยากดูแลตัวเองอะ
ถ้าเกิดมีลูกก็อาจจะมีช่องลูกมีไม่ใช่มีช่องลูกก็เป็นเป็นก็ลงว่าเป็นที่เก็บ story ชีวิตละกันประมาณนี้
เหมือนเป็นการเขียนไดอารี่แต่เก็บเป็นรูปแบบของวิดีโอแทน
ใช่ครับใช่
คือซิริก็มีงานหลักอยู่แล้วที่ที่ไม่ได้แบบออกสื่ออะไรขนาดนั้นแต่อันนี้ก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่จะตั้งในปีนี้ด้วยของของโมเมด้วย
ใช่ ใช่ครับใช่
ปีนี้จะมีลูกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ก็จะมีประมาณอีกสองสามปีอะไรประมาณเนี้ยจะมี
โอ้
ถ้าเกิดนับปีนี้ปีนี้อายุยี่สิบยี่สิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดโอ้เนาะ
เออ
เออยังมี
ของพี่พี่จะสี่สิบแล้วฮะ
เดี๋ยวจะสามสิบก็พอแล้วแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยน้ำหนักไม่ได้วัดเลยอะ จากเอาล่าสุดที่ที่ไปวัดที่โรงพยาบาลเมื่อประมาณกลางปีน่าจะประมาณร้อยสิบร้อยสิบนิดๆคือผมโชคดีที่ว่าแบบเออเราคือเห็นน้ำหนักเยอะอย่างนี้แต่แบบ
เออ ร้อยสิบ
body fat มันไม่ได้เยอะแบบไม่ได้เยอะตาม
แล้วพวกความดันคอเลสเตอรอลอะไรพวกเนี้ย
ปกติหมดเลยไม่มีปัญหาเลย
เอออันนี้โชคดี
ที่ไปตรวจร่างกายมามันก็โอเคแหละแต่ว่าก็รอดูกันไปถ้าถ้าผอมก็ถือว่าโชคดีแล้วกันถ้าไม่ผอมก็อย่างน้อยเราก็สุขภาพดีขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือเราจะลดน้ำหนักด้วย
ตอนนี้ลดไปเท่าไหร่ละ
ตอนนี้มันขึ้นมา
ก็ดูคุณกินน่ะโอ้โหแต่ละอย่างนะ
แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะลดให้มันดีขึ้นเพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงพวกค่าเกาพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลดลงมากแล้ว
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันก็ปีนี้ก็จะใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นเพราะจะสามสิบแล้วเหมือนกัน
ดีดีเอสอะเหตุผลที่ย้ายมาเชียงใหม่เพราะว่าอากาศไม่ดีแล้วเรื่องของกินอะไรด้วยด้วยพอทีเนี้ยพอเราดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยไอเรื่องของหยุดหายใจในระหว่างหลับอะกับสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนอะลดลงแทบจะไม่มีเลยแต่ก็จะมีเรื่องระบบหายใจอยู่บ้างเพราะว่าก็เป็นไซนัสเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกพี่คิมว่าแบบเออดูไว้ก็ดีเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องระยะยาวถ้าเราไม่เห็นโลงศพคงไม่หลั่งน้ำตาเพราะว่าถ้าเบสไม่เจอสภาวะแบบหยุดหายใจแล้วสะดุ้งตื่นอะเหมือนคนจะตายอะก็คงไม่มาลดอย่างนี้หรอก
เข้าใจได้เข้าใจได้คิดเหมือนกันเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่คิดไป
ไม่รับสาย ไม่อยู่นะฮะพอมานั่งอัดคลิปตอนเนี้ยก็นึกคุยกับพี่คิมตะกี้มาแล้วว่าแบบไอ้เหี้ยกูจะเป็นปีสุดท้ายแล้วว่าที่ใช้อายุเลขเลขสองอ่ะปีสุดท้ายแล้วก็แบบ
เออ
แล้วก็นั่งคิดแบบเชี่ย
แล้ว
ทำอะไรดีวะแล้ววะแบบก่อนที่จะขึ้นเลขสามอ่ะคือตัวเองคิดว่าแบบไม่เคยจะขึ้นเลขสามเร็วขนาดนี้แต่แบบเออมันเร็วจริงๆว่ะมันก็รู้สึกแบบ
เออ ผมว่าก็ก็วัยวัยเด็กที่จริงมองว่าตอนเนี้ยผมก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยหลังจากแต่งงานก็รู้สึกว่าแบบเออแม่งชีวิตวัยรุ่นแม่งแบบเออแม่งสั้นดีว่ะ แม่งสั้นนะแม่งสั้นสั้นสั้นมากอ่ะเออสั้นมากแต่แต่ทีนี้มันก็ด้วยสังคมด้วยอะไรวัยสามสิบก็ก็เป็นวัยรุ่นได้นะเอาจริง
สั้น สั้นสั้น อืมก็เคยคิดว่าแบบบางทีอายุตัวเลขมันเป็นสิ่งสมมุติมาป่ะวะถ้าเราคิดว่าเออเรายังวัยรุ่นในแบบของเราอยู่อะ
หลอกตัวเองพี่หลอกตัวเอง ถือว่าโตเร็วแล้วผ่านอะไรมาเยอะแล้ว
โอ้โหเฮียเยอะจริง อย่าให้เล่าไอ้สัตว์ เมื่อเมื่อวานนั่งดูที่คลิปที่ไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าเซนโยอ่ะอันนั้นก็แบบเออรู้สึกว่าชอบไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
อ๋อเหรอส่วนใหญ่ผมจะแบบว่าผมอาจจะไม่ค่อยอิงคลิปที่เป็นกระแสไว้แต่ผมจะอิงว่าช่วงเวลาที่ผมอินณตอนนั้นอ่ะผมอยากทำอะไรผมก็แบบเนี่ยก็ก็ทำคลิปนั้นอ่ะเออมันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าคอนเซ็ปต์มันก็คือเรื่องในชีวิตของผมอ่ะคือถ้าเกิดใครที่เข้ามาดูช่องผมก็คือเนี่ยคุณกำลังดูชีวิตผมอยู่ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมสไตล์ไม่เห็นจะเหมือนคลิปแรกๆเลยคือพอเราอายุเยอะขึ้นโตขึ้นอ่ะความชอบอะไรนะช่วงเวลานั้นมันก็มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเราก็อยากทำในสิ่งที่แบบว่าเออเนี่ยตอนเนี้ยกูอินเรื่องเนี้ยมึงมาดูกูทำเรื่องนี้นะอะไรอย่างงี้
อืม
เป้าหมายช่อง เมลี่ยู ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของผมนะ
อืม
ปีเนี้ยว่าถ้าเกิดพี่ดูจากคลิปล่าสุดของผมผมจะบอกว่าผมมาอยู่เบื้องหลังทางชีวิตใช่ไหมผมก็เลยอยากจะแบบสร้าง community บางอย่างขึ้นมาสำหรับคนเบื้องหลังสมมุติว่าตอนเนี้ยยูทูบเบอร์เราอะเห็นเห็นฉากหน้าเยอะแล้วเห็นแบบยูทูบเบอร์คนนู้นคนนี้เห็นในฉากหน้าแต่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยทีมงานเบื้องหลังอะแม่งมีแนวคิดยังไงวะแบบกว่าจะปั้นคลิปนี้ขึ้นมาได้หรือว่ากว่าจะประสบความสำเร็จอย่างนี้ได้คือผมอะอยากเปิดเผยคนอยู่เบื้องหลังเว้ย
อ่า ดี
อันนี้คือเป้าหมายสูงสุดของผมในปีนี้อยู่เบื้องหน้าก็ก็เขาก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วแต่คนที่เป็นรากฐาน support ที่แบบคอย support พวกเนี้ยก็คิดว่าผมก็อยากจะดึงตรงเนี้ยให้สำคัญขึ้นมาเหมือนกัน
โอ้ฟังแล้วขนลุกเลยว่ะ โอเคขอให้หนึ่งล้าน
อ่า
sub ภายในปีนี้นะจ๊ะ
นะครับสาธุเถอะครับ
สาธุ สาธุนะครับผม
อืม
เจอกันขอบคุณมากครับ
ครับผม
ถามแค่นี้แหละ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จริงๆมีอีก อันนี้เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ผมจะทำกับจารย์เบสแล้วก็พี่คิม
อ๋อ ใช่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  แต่มันยังถ่ายไม่ได้เพราะว่าติดโควิด
ตอนแรกก็ว่าจะถ่ายกันตั้งแต่ธันวา เป็นไงล่ะมึง
เรามีโปรเจกต์ลับกันนะฮะ เราติดตามดูกันนะครับผมนี่คือทั้งหมดของช่อง
เดี๋ยวลองดูเย่มีโอ้ย
BestBlox นะครับ และเกมทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์สองทุ่มถึงเที่ยงคืนว้าวขายของอีกแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ